สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า สวัสดีจ้า พ้อๆ กันแล้วพี่น้อง ยามสายๆ ตอนนี้เวลา 9 นาฬิกา ฝนก็ไปปล่อยเนี่ยจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ฝนห้ำเข้า ตอนนี้เฮาก็อยู่ห้วยพี่น้อง เฮาสิมาหาหน่อไม้ไปแกงซุมแซวกินเที่ยง แล้วก็หาเบิ่งเห็ดปวก เพิ่นว่าเห็ดปวกออกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ห้วยอยู่ฮ่องนี่แหละจ้า พี่น้องจ้า หาหน่อไม้สามคน
สบายดีจ้า
ใส่ ขวัดจะอีหนุ่ยขวัดยัง หน่อไม้บงมาไปแกงนะ
เออ หน่อไม้นี่แล้วมันแกง
เจ้าเห็ดกอออกมาจากนะ มาหาหักแหนงหน่อไม้ไปแกงจ้าพี่น้อง หมุนป่าหน่อไม้อยู่พี่น้อง หน่อไม้บงแล้วจ้า หน่อไม้บง กอมันน้อยแล้วมันหกเนาะ หกแท้เด้ เห็ด คำว่าเห็ดปวกออกพี่น้อง พ้อเห็ดปวกนะไหม แต่ในตู้ก็ยังเต็มตู้ดอกเห็ดปวกเลยพี่น้องเอ้ย ไม้ก็ขึ้นเหี่ยวไปแล้วพี่น้อง
มีแต่ขึ้นเหี่ยวเด้อเดี๋ยวนี้นะ
แม่น หน่อไม้ยามนี้หน่อไม้ขึ้นเหี่ยวเนาะ
แม่นแล้ว
กระแนงมันนี่แหละแกงแซ่บ
กิโลก็หมดก่อน
เอากันมาหมุนป่าเบิ่งเห็ดเบิ่งหน่อไม้เอาไปแกงพี่น้องจ้า หกแท้ๆ ขุดจิหล่อไปแล้วมันไข่บ่วะจิหล่อ
เป็นท้อง
เอาพอไข่เหลืองเลย
บ่ค่อยเห็นเลยตัวแม่มัน ตัวแม่มันเสื่องเนาะปะ มันจะเข้าฮูเห็นไหม
พี่น้อง เสื่องไปหาวางไข่ มาหากับมาหาในส่งนาเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย ปลายนาเฮานี่แหละ หาพอได้กุ้งได้แกงแล้วก็สิขึ้นไปแกงกินเที่ยงจ้า
อยากบ่
ก็อยากกินปานใด มันถกมันเทียน ไม้มันขึ้นเหี่ยวเลยเนาะ
ตัวเหี่ยวแล้วแซ่บ
บ่
น่ะแม่
ตัวเหี่ยวแล้วบ่แซ่บ
แซ่บได้ตัวเหี่ยวนะ
เนื้อมันแข็ง
บ่ มันถืกน้ำอ่อนๆ ถืกน้ำหมอก
หน่อไม้จ้าพี่น้องจ้า นี่ขึ้นเหี่ยวไปและจ้า หน่อบง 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 หน่อไม้บงมันขึ้นเหี่ยวเบิดแล้วพี่น้องจ้า แต่แหนง หน่อไม้ขึ้นเหี่ยว ก็สิบ่มีหน่อเด้อจ้าพี่น้อง แต่แหนงสิหน่อไม้บง
หน่อบ่มีเด้อจ้า
เพราะมันขึ้นเรียวแล้ว กำลังยึดห่าง นาไผไหม้คืองามแท้นี่นะ นี่พี่ดาว นาไผไหม้คืองามแท้
นาจังแคนเขาได้
บ่ นาไผเบิ่งในไม้ละสีสปลาบอยู่ มาเด้อจ้าพี่น้อง มาหมุนป่าหาหน่อไม้นำกันจ้า ปีนอีนุ้ย ปีน ปีน เออ นี่อีนุ้ยก็มา
หานำกันเด้อพี่น้อง ปีน
บ่พ้อเห็ดนะ เห็ดดำมันเท่าออกบ่
กบตัวบักใหญ่พุ่น ไปแล้ว
ใส่เบ็ดกบอยู่ห้วย
ได้นะแม่น้อย
เขากำลังใส่เบ็ดกบอยู่ห้วยกันอยู่ในส่วนนี้ ยามใส่เบ็ดกบอยู่ห้วยเนาะ
คนมักกินแมงน้อยๆ มันได้หน่อไม้
จะแกงแซ่บ ออกไหมนุ้ย
ปีนด่างมา
ยามมันอึดมันแห้งหาม่วน
เนาะ ยามแล้งพุ่นละ นี่แต่ตัวผู้บ่จิเหรอ
ตัวแม่
มันก็บ่ซ้อนกันวะ
มันใหญ่เด้
โอ้ย พอจิหล่อกับขุดจิหล่อไปใส่แกงหน่อไม้
จ้ะ
เด้ พี่น้อง แหนงหน่อไม้ พอดีแกงมาส่ำนี้นะ หมุนป่าหน่อไม้บงอยู่พี่น้องเอ้ย หน่อไม้มันขึ้นเหี่ยวไปแล้ว ก็สิบ่ค่อยเห็นหน่อสุบลูบสุบลาบคือแต่ก่อนดอก เอาคันมาหาเลาะเบิ่งเห็ดแล้วก็เอาหน่อไม้ไปแกงพี่น้อง หมุนป่า หมุนป่าหาหน่อไม้พี่น้อง ขึ้นเลี้ยวแล้วพุ่น ขึ้นยอดเต็ม
ที่เอาอันแยงมาใส่อันกุ้งปีกายนี่นี่แล้ว
ใส่ดิปีกาย
เรามาหาก่อนแล้วบอก
เบียดอยู่จ้ะ
เพราะขุดก็หลายๆ นะจิหลอน <laughs>
จากได้ที่เรือยันบ่ได้นับ
นับแต่สองกอสิ
นับเอาแต่ตัวกอมันไหลบ่จ้ะ เออ อีดอกก็เห็นแต่ตัวผู้
ตัวแม่ไปวางไข่เบิดพี่น้อง จิรอ ตัวแม่ไปวางไข่เบิดแล้ว
มันเป็น 10 อยู่
ไปแกงใส่หน่อไม้พี่น้อง จ้า หน่อไม้ใกล้สิพอแกงแล้วพี่น้อง ลงมาแป๊บเดียวก็ได้
สั้นนะ
ขุดเข้ากกอยู่พี่น้องเอ้ย ขุดกอยอยู่จ้า
เอาไปทุกอย่าง
พ้อกอยก็เอากอย ที่ในตู้ก็เต็มตู้ยังพากันกินอยู่ เครือน้อยๆ คือหัวใหญ่วะ
ตัวใหญ่
ใช่
ดิ
โอ้ย
เดี๋ยว
เอาไปได้ดอก
เครือก็
ใหญ่เกิน
ใหญ่เกิน ต้นแทงหัวใหญ่หั่นเด้
มุน
ฮะ
เบิ่งก็ได้จะว่าหัวพอดีบ่จะอ่ะ
โดด
เดี๋ยวเอาหมุนป่า หมุนป่า หาหน่อไม้ หากก หากอย หาหน่อจิหล่อจิโปบ เอาเบิดสู่อย่างสู่แนว พ้อเห็ดก็เอาเห็ด พ้อหอนก็พ้อหอน จัก พ้อหอนก็หอนหุ่ง
เอาหูมันเนี่ยมันแตกเหอะมาพี่นะ
ลำมันคือใหญ่แท้ เดี๋ยวพี่น้อง ต้นเขากกเขากอย
พ่อแม่พี่น้อง
อันนี้เครือมัน
นี่เครือมันนี่
แต่ใบอยู่เทิงเนาะ
มันเป็นหนาม เป็นหนามจ้า
ขุด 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 มาหาหน่อไม้ มันก็สิได้เขากกเมือ เห็ดโพด เห็ดโพดอะไรเต็มตู้อยู่
ขุดจ้า
ตากแห้งไว้หนึ่งให้เอฟซีจ้า
สิเป็นตะกินมาตากแห้งไว้นะ
เอฟซีกินเป็นอยู่เนาะ
นี่เสียงพรวดๆ แล้วพี่น้องจ๋า หักเข่งซ้ำ
แม่พี่น้อง
หักเข่งเลยนะ โอ้ย งามงาม
สีหยังก็เอาจ้ะ
สีเหลืองๆ สีเหลือง สีเหลืองจ้า หัวงามๆ คมหลุดอยู่
เพิ่นคาหักไม้
หัวใหญ่ขนาด
หัวเขากกเลยพี่น้อง อันนี้นะ โอ้ อาเอ้ย หัวใหญ่ขนาดเลย
มันลามไปไกล
พี่น้อง ทำไมมันหัวใหญ่อย่างนี้
สามหัว สี่หัว ห้าหัว หกหัว
หอบแหละขุด
ปลา
เจอของใหญ่แล้วหอบแล้วพี่น้อง เป็นหยังนอแบบนี้
กอยขี้ดินทราย สับสิหัวใหญ่เนาะ พุ่นเนาะ งามพุ่นเนาะ งามแต๊ๆ พี่น้องจ๋า นี่ โอ้ย กอยหัวใหญ่
มันมุ่น
เอาละ
แม่นบ่ มันมุ่น แม่นเฮ็ดบ่เป็นบ่
มุ่น
โทษหัวใหญ่มุ่นบ่ ขุดกอยหัวเดียวหอบขึ้นละพี่น้อง เอาหนึ่งก็หลายหัว
พอละ
สองหัวก็พอบ่
พอละ
พี่น้อง ขุดมันจ้า เอิ้นมันหยัง
มันเทียนจ้า
ป้า สมงามแท้พี่น้อง
แต่มันเลิกเนาะ เลิกยาวแฮง
ยังบ่ได้สุดจ้ะ
ใส่เครือก็จะได้มันเทียนนะฮะ
เด้
สีม่วงๆ เลย
มันแซง
สุดเลย
ขุดมันแซง
บ่ได้สุดได้ของยา มันสุด
มันแซงพี่น้อง
มันคือสีลงเลิกแท้เนาะ เดี๋ยวเครือมันเนาะ เครือสีม่วงๆ นี่ แต่ว่าเครือมันนะ
นี่บ่แม่นบ่เครือนี่
อันนี้บ่ใบมันบ่
นี่
นี่บ่ใบมันนะ อ๋อ นี่ไงใบมันนะจ๊ะ สรุปมาหาหน่อไม้หรือมาหาอหย่างกันแน่เลยฮะ
ได้ทั้งมันได้ทั้ง
อันนั้นมันเหลี่ยมบ่
บ่แม่นตัวเครือนี่อาจสิแม่น มันหลายอยู่แล้ว มันเทียนอยู่ดิ นี่กกไม้น้อยๆ มันเห็นบ่ นี่ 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 เขามาขุดมันขนุนนี่แม่นนี่
ยามแลงพอแล้วขึ้นมาขนมก็ได้
แลง
มันแซงหัวใหญ่ๆ นั่นบ่
บ่ได้
เกี่ยวข้าวแล้วไปขุดเลย
เกี่ยวข้าวแล้วนี่
ปีกายไปบ่ เวียงเราไปเอานะ ลงไปหา
กำลังขุดกอยอีกอยู่พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็พอแกงแล้วพอแล้วแหละ เอาไปแกงเที่ยงนี่ หน่อไม้บงเด้อจ้าพี่น้อง หน่อไม้บง หน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่บ่มี โซนนี้มีแต่หน่อไม้บง เอาไปแกงกินเที่ยง สวัสดีค่ะ ขุดข้าวกกไปนำเต็มกระต่าแล้วก็เมือ นี่พี่น้อง ข้าวกก แล้วก็มันจ้ะ แล้วก็ลงมาเลาะโซกนาระหว่างฝนตก แต่บ่เป็นตาเป็นหยุดอะไรฝนก็ได้ บ่ตกดอก ขุดไปนำปอกไปนำพี่น้อง โอ้ย สีงามๆ นะ ขุดไปนำปอกไปนำจ้ะพี่น้อง จะเอาไปเฮ็ดอีก แต่ในตู้เย็นเนี่ยก็เหลือบักหลายเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นจะเอาไปตาก จะบ่มีบ่อนแช่แล้วตู้เย็น
น้องยาก็ฝากมาให้
พอสิ้นเดือนว่าสิซื้อตู้แช่ เอาทีละอย่าง เอาเดือนละอย่าง
แต่ละเดือนนี้บ่ต้องมีเก็บเลยแม่นบ่
เออ เอาเดือนละอย่าง ให้มันครบก่อนจะเก็บ บ่มีเงินซื้อรถก็สิยืมพี่นางนี่แหละ โอ้ หัวน้อยๆ ก็เอา
โอ้ อันนี้แล้วมันคักนะอาเอ้ย
พี่นางก็สิซื้อรถดุดบัดนี้ให้ผัวเพิ่นไปดูด
ข้าจะฟ้าวซื้อแล้วข้อยสิไถนาน้อยปลูกมันนั่น
นี่น่ะปากเอานี่
ยินบ่ ฟ้าวซื้อแล้วสิไถนาน้อยปลูกมัน สิบ่ได้จ้างคนอื่น
จักสิดูจักสิอันนั้น ซื้อรถดุดให้ผัวนะ
ดูละดูอยู่ดอก กะสองไอ้น้องนี่แหละ กะเอาน้องไป เวลามีออกงานกะเอาน้องแล้วไปไถนำ
ตายแต่ก็มีน้องสิมีเมียน้อยบัดนี้
ก็แบ่งกันบัดนี้ เออ เจ้าของรถก็เอาหลาย ผู้ไปขับก็เอาค่าแรง
มีเมียน้อยก็บัดนี้แหละ
สิดุดนาข่อย ดุดให้แปนเบิดรถนาข่อยนะ ข่อยสิให้มันเป็นแปลง ข่อยสิให้มันเป็นป่า ข่อยสิปลูกมัน
หาเงินไปอีกก่อน
ปลูกมันจัก 3 เฮกตาร์นี่ ดุดเบิดนาน้อยนะ ดินเจ้านำดุดใส่กัน ข่อยสิดุดดินเจ้าดอกพี่นาง ปีหน้าปลูกมัน พูดเอาต่อกันบ่
โอ้ย เจ้าคูณข่อยก็คูณคือกันหั้นแหล้ว
บ่ ดินนั่น ดินนานั่น
เอาต่อกันโลดแล้ว
สิปลูกมัน สิไถปลูกมัน พี่น้อง วันนี้ก็บ่มีหยังหลาย พากันมาขุดกอยขุดมัน แล้วก็หาหน่อไม้ขึ้นไปแกงอยู่เถียงแหละ อันนี้ก็มาหาอยู่ส่งนาเจ้าของเองแหละพี่น้อง หาเห็ดปวกก็เลาะจนเมื่อยยังบ่พ้อเห็ดปวก เห็นแต่เขาเจ้าได้เต็มกะต่าเห็ดปวกจิก ออกอีกแล้วเห็ดปวกพี่น้อง
จักมื้อคือสิได้อีกแล้วเห็ดปวก <laughs> ข้างหลังจะ
หอยเขาเจ้าขุดปะ ขุดเอากอยดิ
เจ้าก็คือข่อยเนี่ย
เอาเงานี่แล้วก็พอแล้วมั้ง เต็มกะต่าเลย เมือแกงหน่อไม้แบบนี้เที่ยงเลย 11 โมงเลย นี่เสียพี่น้อง กอยก็เต็มกะต่าแล้ว
พอดีเลยได้หาหัวน้ำตาลนะ
ครับหาตี้
สีเหลืองงามเนาะ สีเหลืองจ้า สวยๆ เลยจ้าพี่น้องจ้า
ครับผม ขับจริง ถ่ายในอาถ่ายไว้นะ
เอาเขาเอาไปกิน
เอายังใช่แบบนี้ เออ มีถุงยางอยู่ จะมีถุงยาง
มันหลายบ่
เอาถุงยางนี่ อ่ะ
หอมได้พี่น้อง
เอาออกนี่โทรศัพท์ก่อน
มันบ่บินเนาะ เขาเอิ้นแมงหยังเกาะ
แมงคาโป้งจ้า
เอาไปขั่วพี่น้อง บ้านเจ้า มีอยู่บ่ บ้านเจ้าเอิ้นแมงหยังจ้า นี่จ้า
เอากำหูดลงใส่ปากถุงนั่น
เออ มันบ่บินดอกแมงอันนี้นะ
โอ้ แก่นว่ามันบินบ่ได้
<laughs> พ่ออยากก็เอาเบิด
คือสูง
เอาไหม เอาไหม
บ่ได้มันสูง
ได้อยู่ดอก
โอ้ย นี่เป็นเกล็ดจะเอาได้อยู่ดอกนี่ เป็นกาบอยู่นี่พี่น้อง คือแมลงนั่นเองจ้า กินมดกินแมลง โอ้ย ไม่บิน ไม่บินนะลูก ว้า มันบ่บิน <laughs> แตกอื้นแล้วมันบ่บิน <laughs> แตกอื้นแล้วจ้า มันบ่บินว่าซั่น ยังพองอกคันใด
เฮ็ดอยู่ไสก็บ่เฮ็ดเนาะ เฮ็ดในน้ำนี่เนาะ
แมงครับ แมงยัง ว่าใหม่ดูแมงยังครับ แมงครับโป้ง มันสิมีกลิ่นคล้ายๆแมงแคงบ่
หอม
เครือมันยังสนิทนะ
มันอ่อนบ่ บ่เอา
มันดำเนี่ยค่ะ เพิ่งสิขุดอะ
เครือมันยัง
มันเทียน
อ่ะ ยาวๆ พี่น้อง ผู้หนึ่งขุด ผู้หนึ่งปอกจ้า ก็ไปเฮ็ดตากแดดไว้ต้อนรับ FC จ้า เฮ็ดหยังก็ขุดเอาเบิดพี่น้องเอ้ย ตู้เย็นเจ้านี้บ่อนไว้ละจ้า เห็ดก็เต็มตู้ กอยก็เต็มตู้
แล้วมันเน่าคาตู้
แม่น คือตู้เย็นเพิ่นใหญ่แหละ <laughs> บ่มีบ่อนแช่
โอ้ย งามเลย
เหลืองบ่ แถวนี้หัวเหลือง
สีเหลืองอร่ามเลย นอนเด้พี่น้อง ฝนก็ได้ตกห้ำเข่าพี่น้องเอ้ย นี่แหละของที่เฮามาหา ได้กอยได้หน่อไม้ บัดนี้เฮาก็สิได้เมือละพี่น้อง เมือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เมือแกงหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ แกงตำข้าวปุ้นแซ่บๆ ข้าวปุ้นเหลือแต่จ้างเพิ่นเกี่ยวข้าวบ่ว่าได้ซื้อข้าวปุ้นมาหลายพอสมควรเหลือพี่น้อง มื้อนี้ก็สิตำกินแซ่บๆ แล้วก็แกงหน่อไม้แซ่บๆ จ้า แกงหน่อไม้นี่กินจั่งใดก็บ่เบื่อเด้อพี่น้อง มักกิน
รับเด้อค่ะเด้อ
สีเหลืองจ้าได้สีขาว
ปอกไปปอกมากลายเป็นสีขาว
ยังยัง
ไปเมือ จะได้บุป่าเมือแล้วพี่น้องเอ้ย ป่ากะหกขนาด ป่าหน่อไม้ พี่น้องจ้า ฝนก็ตกค่ำห้ำเข่านางพี่น้องเอ้ย สิได้กู้สิได้มัดอยู่บ่น้อ จะได้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก็ได้จ้าพี่น้องเด้อ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยเด้อจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง บ่ว่าสิผิดพลาดทางเทคนิคคำเว้าคำจาหรือการถ่ายทำคลิปก็ตามเนาะ อ้าว อีนุ้ยก็หาย เอามาละ ไป สบายดีจ้า ยังสิขุดต่ออีกอยู่ เห็นหยังก็หยุด เห็นหยังก็หยุด มันเครือมันขึ้นจนฮอดปลายไม้ เป็นตาสิหัวใหญ่ มันยังมันเทียนบ่ มันเหลี่ยม